สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามากินอาหารที่ร้านหอมละมุนค่ะ หอมละมุนคาเฟ่ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับบึงหนองโพอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ ร้านนี้ก็มีของขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีทั้งอาหารตามสั่ง มีสเต็ก มีหอยทอด มีส้มตำ แล้วก็มีขนมหวาน ท่านผู้ชมก็ดูได้นะคะ ดูตามภาพที่ย่าพร ลงให้ดูค่ะ อาหารที่นี่ไม่แพงนะคะ อร่อยด้วยค่ะ อร่อยแล้วก็ไม่แพง ถ้าใครผ่านมาทางเส้น ทางหินกองไปนครนายกเนี่ย ก็จะเห็นบึงหนองโพนะคะ ทางอยู่ทางขวามือ เลยตัวที่ว่าการอำเภอวิหารแดงไปนิดเดียวค่ะ อยู่เยื้องๆกับปั๊มน้ำมัน บางจาก แล้วเราก็เข้าไปในนั้นในบึงหนองโพน่ะ เดี๋ยวก็เจอค่ะ ร้านหอมละมุนก็อยู่ขวามือเหมือนกัน พอเลยบึงหนองโพปุ๊บ ก็เจอค่ะ เจอร้านหอมละมุนเลย เขาก็จะเป็นร้านบ้านๆ ทำอาหารสะอาดค่ะ อร่อยด้วย ราคาไม่แพงนะคะ ย่าพรไปทานบ่อย ไปกับครอบครัวค่ะ มีทั้งสเต็ก มีอาหารตามสั่ง มีขนม ย่าพรไปย่าพรก็ชอบกิน อ่า สั่งขนมปังค่ะ ขนมปังปิ้งเนยนม อันนี้เป็นต้มซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ข้าวผัด เขาก็ทำอร่อยนะคะ ทำอร่อยทุกอย่างเลย นี่ขนมของเขาค่ะ ขนมก็หน้าตาน่าทานมากๆ อันนี้ค่ะขนมปังปิ้งที่ย่าพรชอบ ชอบมาทานบ่อยๆค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพรขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ